ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องพูดถึงหนัง วันนี้ก็เป็นคิวของซีรีส์ที่ชื่อว่า Cabinet of Curiosity ผลงานจากผู้กำกับกีเยโม เดโตโรครับ ที่จะมาในแนวสยองขวัญรวมเรื่องสั้นทั้งหมด แปด ตอน แต่ละตอนก็จะมีเรื่องราวที่มันแตกต่างกันออกไปครับ อาจมีท่านผู้ชมบางคนจริงๆ ที่ไม่ค่อยคุ้นกับผู้กำกับคนนี้ แต่ถ้าผมพูดถึงเรื่อง Pacific Rim เรื่อง Hellboy หรือเรื่อง The Shape Water คุณอาจจะพอนึกออกแหละครับว่าผู้กำกับคนนี้นั้นเป็นใคร และด้วยชื่อชั้นของผู้กำกับรางวัลออสการ์คนนี้ มันก็สามารถการันตีได้ระดับหนึ่งครับ ว่าซีรีส์ชุดนี้จะสามารถเล่าได้อย่างน่าสนใจแน่นอน อีกทั้งเสน่ห์ของซีรีส์ชุดนี้ มันคือตัวของคุณกีเยโม เดโตโรเอง จะมาเป็นเบื้องหลังให้กับนักสร้างหน้าใหม่ เล่าผ่านมุมมองแบบหนึ่งคนต่อหนึ่งตอนไปในตัว ข้อดีคือแต่ละตอนนั้นไม่ได้มีการเชื่อมโยงต่อกันแบบมีนัยยะสำคัญอะไรครับ เล่าจบแบบหนึ่งเรื่องต่อหนึ่งตอนเลย มันจึงทำให้คนดูนั้นมีอิสระในการเลือกดู ใครที่ชอบตอนไหนเป็นพิเศษ ก็หยิบตอนนั้นมาดูได้เลยครับ และตัวผมเองนั้นก็ไม่ได้เลือกดูตอนตู้หมายเลข สามสิบหก เป็นเรื่องแรกด้วย เพราะดันไปถูกใจตอนที่ หก อย่างตอนความฝันในบ้านแม่มด ส่วนตัวเป็นเพราะผมนั้นชอบนักแสดงอย่างคุณรูเพิร์ต กริมเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับ อีกอย่างคือผมอยากจะลองดูครับว่าถ้าเกิดตัวผมเปิดหัวด้วยตอนที่ หก และตามไปดูต่อในตอนที่ หนึ่ง ซีรีส์ชุดนี้มันจะให้อรรถรสกับผมไปในทิศทางไหน ตัวผมเองพอดูตอนที่ หก กับตอนที่ หนึ่ง จบไป ผมก็เริ่มสัมผัสได้ถึงความกลมกล่อมที่ซีรีส์พยายามจะเสิร์ฟคนดูเลยครับ ความกลมกล่อมที่เป็นเหมือนภาพรวมทั้ง แปด ตอน แต่พอเราไล่ดูทีละตอน มันก็จะรู้สึกถึงรสชาติต่างๆ ที่มันมีทั้งรสเผ็ด รสเปรี้ยวผสมกันไปในซีรีส์ชุดนี้อย่างลงตัวครับ อีกทั้งพวกพล็อตพวกวิธีการเล่าเรื่องแต่ละตอนนั้น มันก็จะมีความซับซ้อน มีความเล่นท่ายากที่ไม่เท่ากันอีกต่างหาก บางตอนที่เน้นความเป็นอุปมาอุปไมย เน้นความเป็นเชิงจิตวิทยาอะไรทำนองนั้น แต่บางตอนก็มาด้วยการเล่าเรื่องแบบสูตรสำเร็จง่ายๆครับ แต่มันก็จะมีหมัดน็อกคนดูที่เก็บเอาไว้ตอนท้ายเรื่องอย่างน่าสนใจ ซึ่งความฉลาดของผู้กำกับคือการเอาเรื่องตู้หมายเลข สามสิบหก มาไว้เป็นตอนแรกครับ ผมมองว่าตอนนี้มันเป็นตอนที่เส้นเรื่องเข้าใจง่ายที่สุด ดูมีความหลอนแบบพอประมาณ พอที่จะเรียกน้ำย่อยให้คนดูนั้นเลือกชมตอนอื่นได้เรื่อยๆแบบไม่มีติดขัดเลยครับ ในส่วนความโหดความเลือดสาดของซีรีส์ชุดนี้ พอมันอยู่ในวิสัยทัศน์คุณเดลโตโร่แล้วก็แทบจะการันตีความโหดได้เลยครับ ส่วนตัวผมขอยกให้ตอนที่สามที่มีชื่อว่าชันสูตรศพ เป็นหนึ่งในแปดที่ถ่ายทอดความโหดได้แบบสะใจสุดๆครับ เรื่องราวจะเล่าเกี่ยวกับแพทย์นิติเวชคนหนึ่ง ที่เข้ามารับงานชันสูตรศพคนงานเหมืองที่ตายจากเหตุระเบิดปริศนา แต่แล้วเจ้าตัวก็พบว่าเบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมด มันเกิดจากฝีมือของบางสิ่งที่คล้ายกับปรสิตดูดกินเลือดเนื้อมนุษย์ ซึ่งในส่วนเส้นเรื่องนั้นถ้าพูดกันตามตรง เรื่องราวในตอนที่สามมันก็จะเล่าแบบสูตรสำเร็จทั่วไปนี่แหละครับ ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากมาย แต่ความพิเศษของมันก็คือไคลแม็กซ์ในช่วงท้าย ที่ตัวของเจ้าปรสิตทำการเปลี่ยนถ่ายร่างกายมนุษย์ คนดูจะได้เห็นกับมาวิธีสร้างฉากโหดครับ ที่มันดูสมจริงจนน่าขนลุก ยิ่งตอนที่แพทย์นิติเวชใช้มีดผ่าตัดแทงตาของตัวเอง ยอมรับเลยครับว่าซีนนี้มันเล่นเอาผมหายใจไม่ทั่วท้องเลย พูดถึงรสชาติความโหดไปแล้วมาดูในส่วนรสชาติความสยองขวัญกันบ้างครับ ที่ผมยกให้ตอนที่ห้าที่มีชื่อตอนว่านางแบบของพิกแมนเป็นหนึ่งในไฮไลท์ความสยองขวัญ เรื่องราวคร่าวๆจะพูดถึงเทอร์เนอร์หนุ่มจิตรกรมากความสามารถที่ดูเหมือนว่าชีวิตของเขากำลังไปได้สวย แต่แล้วเมื่อเจ้าตัวได้พบกับเพื่อนที่ชื่อว่าพิกแมนก็เห็นได้ชัดครับว่าเรื่องราวแปลกประหลาดกำลังถาโถมเข้ามาหาเขาตลอดเวลา ที่มีทั้งเรื่องพิธีกรรมประหลาดและเรื่องของแม่มด ที่มันเกือบจะทำให้เจ้าตัวนั้นกลายเป็นบ้าครับ และในส่วนวิธีการเล่าเรื่องเรื่องพล็อตสำหรับตอนนี้มันก็ไม่ได้มีความซับซ้อนมีความพิเศษอะไรมากมายครับ เนื้อหาที่เปรียบเลยถึงความดำมืดในจิตใจของเทอร์เนอร์ที่มันส่งผลกระทบไปถึงลูกเมียของเขาอย่างน่าอนาจใจในช่วงท้าย แต่ความน่าสนใจมันกลับเป็นพวกฉากหลอนต่างๆครับที่ทำออกมาค่อนข้างน่ากลัวพร้อมกับพวกฉาก jump scare ที่ใส่เข้ามาให้คนดูเท้าจิกพื้นตลอดเวลา ถึงแม้ผมจะบอกว่าหลายตอนมันดูสนุกแต่มันก็จะมีบางตอนจริงๆครับที่มันดูไม่ค่อยเข้าพวกสักเท่าไหร่ ดูไม่ค่อยน่าสนใจมากนัก บางตอนที่มันเน้น dialogue ซะยืดยาวกว่าจะโชว์ช่วงไคลแม็กซ์มันก็ปาเข้าไปสิบนาทีสุดท้ายแล้วล่ะครับ เสียดายมากครับเสียดายตรงพล็อตที่มันไปเน้นเชิงจิตวิทยามากเกินไป จนบางครั้งมันเหมือนเป็นการเบรกคนดูเลยครับที่เขากำลังฟินกับเนื้อหาตอนแรกๆของซีรีส์มาแล้ว แต่อย่างไรก็ตามมันก็มีข้อดีแหละครับอย่างที่ผมเคยกล่าวไปข้างต้นคุณสามารถเลือกดูตอนไหนก็ได้ตามใจชอบ บางตอนที่คุณดูแล้วรู้สึกว่าไม่ถูกจริตกับตัวเองก็สามารถกดข้ามไปได้เลย ในส่วนนักแสดงนั้นก็แทบน่าสนใจทุกคนครับ ในแต่ละตอนมันก็จะเต็มไปด้วยชื่อชั้นคนดังในวงการหลายคน แถมแต่ละคนนั้นก็สามารถแบกภาระในตอนของตัวเองได้อย่างไม่มีติดขัด อาจเป็นเพราะชื่อชั้นของผู้กำกับด้วยเลยครับ ที่มันเหมือนเป็นแม่เหล็กดึงดูดให้นักแสดงหลายคนเหล่านี้ตอบรับร่วมงานกับเจ้าตัว สรุปแล้ว Cabinet of Curiosity เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ควรค่าแก่การดูอย่างมากครับ ตลอดทั้งแปดตอนมันเต็มไปด้วยเสน่ห์ที่มีความแตกต่างกันออกไป รสชาติที่มันไม่เหมือนกัน แต่พอจับมารวมกันแล้ว มันกลับกลมกล่อมเกินคาดเลยครับ ความโหดเอ่ย ความน่ากลัวเอ่ย ฉากสยองขวัญต่างๆ ซีรีส์ก็สามารถเนรมิตออกมาได้อย่างน่าสนใจ อีกทั้งองค์ประกอบต่างๆในแต่ละตอนมันก็ดูมีความเป็นลายเซ็นคุณเดลโตโรอยู่แทบทุกกระเบียดนิ้วครับ สมราคาคุยครับที่เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ ว่าอยากจะลองทำซีรีส์จบในตัวดูสักครั้ง ถึงแม้จะมีบางตอนจริงๆครับที่ความสนุกอาจจะไม่เท่าตอนของเพื่อน แต่ตรงนี้ก็เข้าใจได้ครับ เพราะทั้งแปดตอนคุณเดลโตโรเองก็ไม่ได้เป็นคนกำกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลายอย่างมันเลยขึ้นอยู่กับผู้กำกับตัวหลัก ว่าจะเล่าเรื่องของตัวเองได้ตราตรึงคนดูมากแค่ไหน เอาเป็นว่าใครที่กำลังมองหาความสยองขวัญสั่นประสาทดูในช่วงฮาโลวีน Cabinet of Curiosity เรื่องนี้สามารถตอบโจทย์ความต้องการของท่านผู้ชมได้อย่างแน่นอน สุดท้ายนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป และเป็นกำลังใจให้ช่องพูดถึงหนังของพวกเราด้วยนะครับ